เจอผมแล้วครับกับเสียงไซนะครับ
มาแล้วครับ ทีมงาน วันนี้อย่ามา
มาแล้วหนึ่งตัว
เซาะกว่างต้นเดิมละ
มาแล้วได้แล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากำตัวกำตัวไหนไหนมาละ ที่ไหนที่ไหน
นี่ ผมมีทรงด้วย
โอ้โห
ปอดโทษ
<laughs> ได้หนึ่งตัวแล้วครับ
หมอเนอร์หมอเนอร์หมอเนอร์นี่ตัวสองตัวสอง
มากับเสียงไซมันตึงหมาเนาะ
นี่ครับ
เอาละ
ทีมงานกำลังมาครับ เนาะเออแขนมาสร้างไว้นี่ว่ะ
มาโจ๊กมันดีนะ
มามาทีละตัวทีละตัวใจเย็น มาครับเซียนตาลเซียนไซ ดีครับ เอฟ ซี นะ
สวัสดีครับผม ป้ากันเหมือนนะครับเนาะ
อ๋อห้าป่ะ
<laughs>
ห้าบาท
เอาก่อนกัน เดี๋ยวบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเด้อ เอาซีมา ลกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเอาเถอะ เนี่ย เอาอย่างเดียว นี่ ยังมีทรงจ้ะตัวนี้ซอยไปซอยไปมันตัวมีตั้งไปปลายอ่ะ เนาะเอาไหน ใครเอาไม้นี่มาไว้เหี้ยนี่ ไหนดูครับเซียนไซเซียนเรียบมาดู ของควง
เออนี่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 ครับนี่สองนี่สอง นี่นี่สองสองเออนั่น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 
นี่ละ เออนั่นนะอะไร
เออน่ะซีมา
มาแล้วของแม่
หนึ่ง มา
เออตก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  ได้ละ
โจ๊กไว้เอาไหมเอาไหมที่เซียนบอยแล้วไม่อ่อน
เฮ้ยยังมาเคลียร์เต้ๆนะ เห็นปะเออ เออมันนึงตกลุ่มมั้งเดี๋ยวเหรอเดี๋ยวลงไปซ่ออยู่ มันตกปุ่นยิงว่าต้นปุ่นเหรอไหน โอ้หมอเฮ้ย ขี้ดงเว้ย ขี้ดงครับขี้ดง เป็นบอยได้ขี้ดงดู
อะไร โอ้
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่อ๋อกำกำ
เออโต๊ะมันลุ่มให้เฮ้ย
ลุมนี่ ไอ้ได้ตีเก้ายาอี
เออ
เก้ายาก็มี
เนี่ยพอพอพอตั้งไปปลายเนี่ยมันจะมี
มาปั๊บเราก่อนว่าลุ่มมา
<laughs>
ก็ไม่ให้เห็นน้ำไม่เนาะ
เออเออน้องน้องอยู่ลุ่มฮะ นี่แต่ไปไปเอา
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่ากิ่งลุ่มสุดอ่ะ
ลุมปุ่น
เออ เออมันติดนะ อ๋อต้องงอนงอนเดี๋ยวเนอะ นี่ครับงอนเลยครับ งามนี่ตัวครับ
เดี๋ยวกันนะรอครับ
เรียกกำลังเดินลงมาเอา นี่อาจจะได้ทรงอยู่ สั้นไปหน่อยนะฮะเนาะ
สั้นหน่อยสั้นหน่อย
เนี่ยเนี่ยเอาละ
โอ้นี่งอนหน่อย
ขึ้นงอนเลย
งอน งอน ห้ามตัวพุ่นเหรอ โอเคตึงอ่ะจำวะ อันนี้จำนี้
ต่อยเลย ต่อยต่อย เอาละ น้อยมีทรงน้อยมีทรง มันจะบินตกตรงหลุมนี่หมดละ เออละมา อ๋อเขาจัดงามเฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บเนี่ยปุ๊บปุ๊บตัว ปุ๊บตัวห้องมันอ่ะ
เดี๋ยวละต่อยเอาละ
เก็บเก็บเก็บตัวนี้ก่อนตัวตัวมาเลย เห็นไหม
เอา
เอาครับ
มันตกว่ะ เออ
ตัวเลยตัวนั้นอ่ะ มันเหนียวเว้ย
มันตกลูกบนแม่
เก็บเก็บเก็บ
ครับ เห็นไหมพอดูนะ อ่าพอได้ สวยงามอยู่ กระโดดเอาก็ได้เนี่ยตัวเนี้ย
ไหน
เนี่ย
จำนี้เดี๋ยวเอาปุ่นกัน
ไหน
หมุนอ่ะไปเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยผมได้พอทางปุ่นดีด้วยนะมีแน่นอนนั่น รู้แล้วมันบินตกลงมานี่อ่ะ
เดี๋ยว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 
ได้อ่ะ เคเลยเนี่ยอ๋อไม่นี่เคนี่ตัวนี้กัน เมื่อกี้นี่ นี่เคลียร์ตัวนี้
เดี๋ยวตัวนี้กันตัวนี้ลงแล้วเนี่ย
ไหน
นี่ไง
อ๋อฮะ ตกแล้วครับ
จุ๊บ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 
อ่า
ไปอีกตัวหนึ่ง
เอา เคลียร์เลยมีบนบนอยู่ไรที่กะเคลียร์
มา มาละ เอานี่นี่
เมื่อกี้หันมีบนนู่นใช่หรอ
จุ๊บสอง
มีมันนั่นแม่นนะวะดำเคลือ ใช่
อ๋อนี่มี
นะ กวางกั้วทั้งนั้น
ทางขั้วมได้หนีบมืออยู่อ่ะ
มันโหดครับกวางดอยครับ โอ้ทำเดียวมันได้
เดี๋ยวไปเอาบนทีมงานอยู่บนพุ่นนะครับ
ไปไปพอต้องบดต่อ
ไป
ตกตกตกเหี่ย
กี่ดงกี่ดง
ไหนมีทรง <laughs> กวางน้อยอย่างนั้น
มีมีคู่มาเลยครับผมสองมันสอง
ของเรา ของแม่เนี่ย
ใหญ่ขนาดนั้น
ยาวเลยก็
ของแม่หมอ
รับรองตรงแน่นอน
มาเห็นกะ ไว้จ่อไว้ปล่อยอ่ะ
ยาวกว่าตัวนี้ก็
เฮ้ยไม่เห็นมั้ย
ยาวกว่าตัวนี้ก็
โอ้ยยิดไว้ มันอยู่ตรงปุ่นนะคนนั้นนะ เดี๋ยว นี่อ่ะปลาเก็บอ่ะ
เอาฝูงพี่ตามเดียวกัน
บอมมันเก็บนะเดี๋ยว ยาวครับดอก
ยืนยืนไปเลย
เสาะแต่มือลุ่มเนี่ยนี่
ต้องไปไกล
เนี่ยแต่ต้นเลยตีตั้งวะเฮ้ย
เดี๋ยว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  ซองอะ เป็นงามเป็นได
ไหน
นี่เฮ้ย งามเลยนะ ผมยิงบัก
ไหนไหนไหนเอาละ
มาขึ้นนี่
ทำติ๊กอ่ะ
กลับมา
เฮ้กวางหน่อย
ไม่ไม่มัน
ทางหัวขึ้นเขย่านะ
ก็ติดเมียป้าแน่ตุ๊บตีท่านน่ะ
งามน่ะเอาได้
ไม่ขว้างอ่ะล้างขว้างเดียว ไหนไหนตัวไหน เมื่อกี้ป้านี่มันใช่เหรอ โอ้ย ไหนปะ ไหนน่ะ โอ้ละ
ไทยเราเขากงยิงเนี่ย
แม่นไหม
เอาไว้ยิงก่อนไว้ยิงก่อน
ฮะเห็นบอลยิงอ่ะ เดี๋ยวท่าเก็บไว้เนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังแม่นเนอะ
เห็นไหม เห็นไหม
เออนั่นน่ะเนาะ
โอ้ย ยิงไทยคนยิงเนาะ โอ้ตายแล้วนี่
เออยิงโดนมันแล้วนี่
โดนเลย
เก็บเก็บเก็บ
เออได้แล้วตกมาแล้ว
ตายแล้ว
เหลียวมันกะ
ใช่ป่ะ
เออปุ๊บไปแล้ว
เออ
เออ ฮารุกำซันละ
ไม่ไหวแล้ว
หาไหวยิงก้างอย่างเงี้ย ไปโดนแต่คนเดียวมัน
เดี๋ยวเหรอ ทางบนเนี่ยจังมีนะบ่
เก็บไปหมดอ่ะ
ลาเวบครับคือต้นใหม่ครับอย่างเด็ดครับ ตอนนี้อย่าขึ้นเขย่าก่อนนะครับผม
อะไรนี่พูดนะ
มากินให้ก่อนมากินให้ก่อน มีมาขึ้นได้ปะ ฮะไว้ขึ้นเลยตะเกียบ
แต่มันเป็นบอก
คือดีฝึกฝีบอกอ่ะ พอดีเนี่ยเอาเอากิ่งให้ก่อนดิเอากิ่งให้ก่อนได้กิ่งกิ่งทางขวาน่ะ
อ่ะนั่น
อีเด้ออีเด้อ
โอ้นี่งามเลยโดนละ
ป้าล่ะ
ขึ้นก็ไม่คล่องกันเนาะ
เดี๋ยวตัดก็ไม่ดีตัวมันนี่ก้อนเห็นคือ
ฮะ ยะเข้าใจอะ
มีสักตัวด้วย
ฮะ
เดี๋ยวอ่ะ
สักตัว
ลองตืบนี่เหรอตืบเหรอ ฮะตกโลดูโอ้บินไปแล้วโอ้งามงามงาม ไปแล้วไปแล้วเออ
ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตกน่ะ
คุยกัน
หอมนี่เลยหอมนี่เลยงามนะดีนะ
ไหนน่ะ
ไปแหมไปแหมตรงไปเอ้หวานน่ะตรงไป
ไหนตกไหนน่ะ
ตรงไปตรงไปขวาหน่อยไอ้ขวาหน่อย ขวาแหมไอ้ลามไปแหม หน้าน่ะขวาหน่อยที่ดอกขาวน่ะ ไปแหมไปแหมไปแหมไปหน่อยเออลงหน้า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  มองกันนั่น บินลงเออใจทางซ้ายทางซ้ายใต้มือไอ้
ใส่มือเฮีย
เออตรงตักซื้อไปเลย
เพราะตัวนั้นตกปุ่นอ่ะ แต่ว่ามันมี
หมอมือปัดเอาหน่อยเมื่อกี้
ตัน
ไปแหมไปแหมไปแหม
ปัดเฮือก็ลงมาปุ่งมาเลย
อ่ะเอา
ลองทึกเหรอ
นั่นน่ะเออนั่นนั่นที่ตีนน่ะเออตรงนั้นน่ะ อันที่นั่น
ครับโอ้โห คุ้มกล้าลูกโป่งแล้วครับ
แล้วนี่ตัวมันไหนวะพ่อแม่
แม่แม่เอาหมอ
เอาไหม
ตัวขี้ดินขี้ติดกวางป่านี่มันสมบูรณ์นะเอา ไป
จอก
เอาครับ
เอากินอะไรกินเนี่ยเหรอ
เออกินละใครยึกยึกเลย เฮ้ยตกแล้วนะปุ๊บไปปุ๊บไปปุ๊บโอ้บินไปแล้วไปปุ๊บแล้ว หันหันเลยนะหันหันเลย โอ้ดำเครือ
ป้าไปดูเปล่าดูดูใจนะดู
ไปเก็บทหารกัน
เอาตัวนั้นก่อนฮะอยู่ฮะน่ะ
ตกลงนี่แป๊กอย่างบ่
เออดูดูใส่เก็บเก็บเลย
เออมีนี่ตัวเนี่ย
เนี่ยไอ้เห็นน่ะเห็นน่ะ
นี่ไง
เสียวะนะ
ใหญ่ใหญ่
ยำยำว่ากันครับไปละ
เห็นอะไร หน้าเฮียขึ้นนี่หน่อย
ตัวนี้
บินเฮ้ย
ใจขนาด
บินนะฮะโต๊ะถ้าถ้าโต๊ะอีกบิน
ไอ้เห็นท่านนี่เนี่ยห้อยน่ะ
<laughs>
ฮะเห็นไหม
ก็หันอยู่นี่กี่เกาะฮะน่ะ
ก็น่ะไปอ่ะ
เนาะดำๆน่ะ
ไอ้จะซื้อนักละบอดู โอ้เสือ
มันต้องมีแล้วต่อ
ตีนี่หมู
เขย่าเลยเรียกเขย่าเลย
ไปหิ้งมาจี้ใหญ่นะ
เขย่าเลย
เอามาลองวะเอากิ่งเนี่ยมา
ไหนตอนนี้
ไหนได้อยู่ เอากำ ล้างมาเด้อช่วยพอเด้อ หมดละ
เดี๋ยวกินไปครับ
เฮ้ไอ้พี่พี่
กิ่งเนี่ยนักนี่กิ่งพอเด้อที่ว่ามีว่ะฮะนึกบอกแล้วมันถึงมีเขาพร้อมหันมัน เข้ากระเป๋าว่าเข้าดิ เดี๋ยวเจ้าวะ
จะบินนะ
เออมานี่ บินไปไหนฮะฮัน โดขึ้นเขย่าเหรอ โอ้อาดซะเหรอ โดนี่ตกโลกอ่ะ เก็บ
ตกนี่แหละครับ
จะได้
กินนี่กินนี่ใหญ่มากินให้
ปล่อยไปปล่อยไป
ทีมงานครับ ทีมงานต้องนี่สายลุย สายลุยสายลุยอยู่ตรงหลุมเนอะ ฮัลโหล ลังพอเด้อตกหลุมมันแน่
หินนะ
เดี๋ยวไปเขย่าเหือ
บอกหนักไปทันใดได้
อันนั้นเป็นทีมปีนป่ายเนอะจริง
ให้บอกเลยนี่สไนเปอร์นะ
<laughs> ทีมปีนป่ายก็จะขึ้นครับต้นไม้ครับ เอาละได้แล้ว
หินนะจริงหินนะฟังนะ
พอว่ะพอว่ะอยู่ท่านท่าเลย
โฮมเลยเดี๋ยวตามโฮมเลย
มันเปลี่ยนอย่างกินตรงโอ้
ตีย่ำตึกเดียว เออนะเอาละ
บนดอยเนี่ย
อันเนอ
เอาเลย
ปุ่นปุ่น
โอ้ไปแล้ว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 บินแล้ว
ไปแล้วฟูไปปุ๊บแล้ว ของน้อยของน้อย ครับกวางที่ได้นะครับ กวางขั้วล้วนๆครับผม มันมีกวางงามเลยครับ ประมาณนี้ครับ โอเคขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ